สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยนะคะพี่กับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่0849158065ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า นี่เป็นหมายเลขที่1นะคะพี่เป็นพระปิดตาพี่จ๋า พระปิดตานะคะพี่เก่าๆค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันนะคะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้เป็นปิดตาหลังยันค่ะ ปิดตาหลังยันเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่พระปิดตาหลังยัน300บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2นะคะ2เป็นพระปิลันค่ะพี่ พระปิลันเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆองค์เล็กแบบนี้ค่ะพระปิลัน300บาท2องค์500บาทค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC เลยที่300บาทค่ะ พระปิรันนะคะพี่หมายเลขที่2 300บาทค่ะ หมายเลขที่3นะคะพี่3เป็นหมูนะคะพี่จ๋าวัดบางพระนะคะพี่หมูหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่จ๋ามีชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ เป็นหมูหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่จ๋ามีอักขระลายยันค่ะพี่ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ มีอักขระลายยันหมายเลขที่3นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะหมายเลขที่4นะคะพี่จ๋า4เป็นนางพญาค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะสำหรับนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ นี่เป็นพระนางพญาหมายเลขที่4ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ นางพญา300บาทค่ะหมายเลขที่5นะคะพี่เป็นนางพญาเช่นกันค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระนางพญาหมายเลขที่5นะคะพี่ เนื้อความเก่ามาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านางพญาหมายเลขที่5นะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่6ค่ะ6เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ สมเด็จหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋า ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ด้านหลังเป็นตราแบบนี้ค่ะพี่เป็นยันนะคะพี่จ๋าปั๊มยันแบบนี้ค่ะหมึกสีแดงนะคะพี่ นี่เป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขที่6ค่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ หมายเลขที่7เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อดินนะพี่เป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ นี่เป็นขุนแผนอุ้มนางค่ะพี่จ๋า300บาทหมายเลขที่7ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่จ๋า8เป็นเหรียญค่ะ เหรียญประหลัดยมปี2471ค่ะพี่ เหรียญพระประหลัดยมนะคะพี่จ๋าปี2471ค่ะ เป็นเหรียญเก่าพศลึกนะคะพี่สภาพก็ผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าเหรียญพระประหลัดยมแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่9เป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋า วัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ หมายเลขที่9นะเอ้ยหมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋า10เป็นพระศรีวลีนะคะพี่หมายเลข10เป็นพระศรีวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าศรีวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่นี่ค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่11นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จคะแนนค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นสมเด็จคะแนนนะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆค่ะพี่ สมเด็จคะแนนนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินด้านหลังมีรอยจานค่ะ นี่ค่ะ สมเด็จคะแนนเนื้อดินหลังจานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยจ้ะอ่ะหมายเลขที่12เป็นนางพญาค่ะพี่องค์นี้เป็นนางพญามีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋า นี่นะคะหรือเขาเรียกอย่างอื่นแม่บ้านเข้าใจว่าเป็นนางพญานะคะพี่ยังไงข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นนางพญา300บาทค่ะพี่2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยค่ะ นี่นะคะหมายเลขที่13ค่ะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่6นะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญรัชกาลที่6นะคะพี่เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานเก่าๆนะคะพี่ขามีคราบความเก่าเขียวๆมาแบบนี้ค่ะ อ่ะนี่เป็นเหรียญรัชกาลที่6นะคะพี่ ด้านหลังค่ะพี่จ๋าที่ระลึกครบรอบ60ปีการ ออมสินนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เขาเขียนมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่6ค่ะแบ่งปันอยู่ที่300บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่จ๋าปู่สุขวัดปากคลอง2466ค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าห่วงเชื่อมเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า300บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่15นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นรูปหล่อเก่าๆค่ะพ่อเงินนะคะพี่ คราบเขียวคราบความเก่ามาเต็มนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ300บาทนะคะพี่ขา2องค์500บาทค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลข16ค่ะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋า ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขามีเหมือนเป็นรอยเขาเรียกรอยปั๊มนะพี่นะ นี่ค่ะ ปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋านี่นะพี่นะ อ่ะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่นะคะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาแบบนี้เลยค่ะอ่ะ แบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะพี่จ๋าความยาวนี่ประมาณ1นิ้วความอันนี้นะพี่นะประมาณ1นิ้วนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่17เป็นนางพญาพร้อมเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋า เป็นการเลี่ยมไว้แบบนี้ค่ะพี่ นางพญาหมายเลข17ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมเปิดประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นนางพญานะคะพี่จ๋าหมายเลข17แบ่งปันอยู่ที่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลข18ค่ะ18นะคะพี่จ๋า18เป็นพระกิ่งปวเรศนะคะพี่กิ่งปวเรศรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะใต้ล่างเขียนว่าปวเรศนะคะพี่จ๋า อ่ะเป็นกิ่งรัชกาลที่5ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่กิ่งปวเรศรัชกาลที่5ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่300บาทหมายเลข18ค่ะ19นะคะพี่ขา19เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ2552นะคะพี่หลวงพ่อกวย2552ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่20ค่ะเป็นพระกุเพชรบูรณ์นะคะพี่จ๋าพระกุเพชรบูรณ์เนื้อชินพร้อมการเลี่ยมนะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีคราบไข่นะพี่หน้าด้านในเป็นเนื้อชินค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ พระกุนะคะพี่จ๋าเนื้อชินแบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะอ่ะหมายเลข20ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จนะคะพี่นี่ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาด้านหลังเป็นตรายางค่ะพี่ สมเด็จเก่าหลังตรายางนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่พ่อกลั่น2469นะคะพี่จ๋าสภาพก็ผ่านการใช้งานค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าผ่านการใช้งานนะคะแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะอ่ะหมายเลขที่23ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋า เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะพี่มีการตอกโค้ดรูประฆังนะคะพี่ อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋า300บาท2องค์500บาทหมายเลข23ค่ะ24นะคะพี่จ๋า เหรียญพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อค่ะพี่ เหรียญอาจารย์ทองเท่านะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋า จังหวัดพัทลุงนะคะพี่ เหรียญปี 2520 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองเท่านะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ300บาทหมายเลข24ค่ะ25เป็นขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่พ่อเต๋คงทองนครปฐมนะคะพี่ ขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อเต๋ค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า26เป็นพระสังกัจจายค่ะพี่สังกัจจายเนื้อผงพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าเลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะพระสังกัจจายเนื้อผงพร้อมการเลี่ยมแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะพี่หมายเลขที่26นะคะพี่จ๋าพี่รับไปพร้อมใช้นะพี่นะเป็นสังกัจจายเนื้อผงพร้อมการเลี่ยม300บาทค่ะ27เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าซุ้มกอมาในเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่อ่ะแบ่งปันอยู่300บาทค่ะ2องค์500บาทนะคะพี่ซุ้มกอเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้300บาทพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ถูกใจ1องค์หรือ2องค์แม่บ้านก็ส่งนะคะพี่จ๋าชอบอกชอบใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขที่28เป็นสมเด็จหลวงปู่มหาศิลาค่ะพี่ สมเด็จหลังยันนะคะพี่ขาหลวงปู่มหาศิลาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่นะคะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่เป็นสมเด็จหลังยันค่ะพี่ หลวงปู่มหาศิลาค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นหมายเลขที่28ค่ะ29เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะพี่จ๋า พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงดวงเศรษฐีนะคะพี่ หลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋าเป็นรุ่นหนึ่งวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่300บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่30ค่ะเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาเนื้อไม้ตะเคียนนะคะพี่ หลวงปู่มหาศิลาค่ะ นี่ค่ะ ปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อไม้ตะเคียนค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทหมายเลข30ค่ะ31เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า พระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ เป็นรอยนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนว่าเป็นรอยแยะลงมาตรงนี้นะคะพี่อ่ะ นี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ แบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข31นะคะ32เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่เดี๋ยวไปบ้านให้ชมด้านในค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข32ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ นี่ค่ะพี่สมเด็จเก่า300บาทค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข32ค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะ33ค่ะพี่นี่ค่ะอันนี้มีร่องรอยการแตกลายงานะคะพี่ขา สมเด็จเก่าหมายเลขที่33นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่อ่ะ34เป็นวัดเกตค่ะพี่สมเด็จวัดเกตนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ มีร่องรอยการบิ่นด้านบนนะคะพี่แจ้งต้องแจ้งก่อนนะพี่มีการบิ่นตรงนี้ค่ะพี่อ่ะ นี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าวัดเกตค่ะ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่35ค่ะพี่นี่ค่ะ มาแบบนี้นะพี่นะสมเด็จเก่าหมายเลข35ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังแตกลายงาเก่าๆนะคะพี่ นี่เป็นหมายเลขที่35แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ36เป็นพระกุแม่ย่าสุโขทัยค่ะพี่ พระกุแม่ย่าสุโขทัยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่อ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขา084-915-8065ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขาอ่ะถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่สระโอรอเรือสอเสือค่ะติดต่อกันเข้ามาค่ะอ่ะ วันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่คะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า